คำถามข้อ 26 ครับ สัตยาเคราะห์คืออะไร นักศึกษารู้จักคำว่าสัตยาเคราะห์ไหมครับว่าคืออะไร ข้อที่ 1 นะครับ วิธีการต่อต้านอังกฤษของชาวอินเดีย ข้อ 2 วิธีการต่อสู้เพื่อเอกราชของชาวอินเดีย ข้อ 3 แนวคิดเบื้องหลังของขบวนการชาตินิยมของอินเดีย ข้อ 4 ครับ แนวคิดเบื้องหลังการรวมตัวของชาวอินเดียทั้งฮินดูและมุสลิม สัตยาเคราะห์นี้น่าออกข้อสอบมากครับ สัตยาเคราะห์เนี่ยแปลว่ายึดมั่นในความจริง เป็นวิธีการต่อสู้เพื่อเรียกร้องเอกราชของมหาตมะคานธี โดยยึดหลักอหิงสาหรือหลักสันติวิธีครับ เน้นความอดทน อดกลั้น ไม่ใช้กำลังหรือความรุนแรงตอบโต้ จนในที่สุดครับ รัฐบาลอังกฤษยินยอมให้อินเดียได้รับเอกราช โอ้โห นะครับ ถือว่าสัตยาเคราะห์นะครับของท่าน มหาตมะคานธีนี้ได้ผลจริงๆครับ โดยใช้ยึดหลักอหิงสา ข้อนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้สัตยาเคราะห์นะครับเพื่อที่จะต่อสู้เอาเอกราชนะครับคืนมาจากอังกฤษ ซึ่งเป็นยุคล่าอาณานิคมนั่นเองครับ เราตัดทิ้งได้เลยครับที่เป็นแนวคิดเบื้องหลังของฮินดูมุสลิมนี่ไม่ใช่นะครับ แล้วก็ไม่ใช่แนวคิดเบื้องหลังของชาตินิยมอินเดียแต่อย่างใด สำหรับข้อ 1 กับข้อ 2 นั้นนะครับ ข้อ 1 นั้นเป็นการต่อต้านอังกฤษคงต่อต้านไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าเข้ามาแล้วปกครองแล้วก็ตัดทิ้งไป แต่เป็นวิธีการต่อสู้เพื่อให้ได้รับเอกราชของชาวอินเดียต่างหากที่ข้อ 2 ครับ